สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ ไปจ้ามื้อนี้แดดดี ก็บ่ถึงก็ว่าแดดแห้งจ้ะแต่ว่าก็แดดอยู่ แต่ก็ยังรู้สึกเย็นๆหนาวๆอยู่ล่ะลม ไปตกปลากันอีกจ้ะมื้อนี้ไปเบิ่งว่ายายโดนัทสิ ตกปลา มานบ่มื้อนี้แต่ว่า มาหอดเรือแล้วพี่น้องเอ้ย แฟนยายโดนัทลืมหยังบ่ลืมลืมน้ำมัน <laughs> ยายเลยเดี๋ยวมานั่งอยู่ในเรือถ่านะจ๊ะแฟนยายโดนัทกลับบ้านไปอีกไปเอาถังน้ำมัน <laughs> แต่อยากหัวบ่พี่น้อง <laughs> จ้ายังได้กลับไปลุ้นนำกันเนาะจ๊ะเนาะเป็นกำลังใจให้ยายโดนัท ไปรอลุ้นนำกันกับยายโดนัทจ้ะ ตอนนี้กำลังรอไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เอาไว้พ้อกันตอน ออกเรือตกปลาเนาะจ้ะ มาละจ้ะไปเอาน้ำมัน ลืมยังบ่ลืมลืมน้ำมัน <laughs> เรือบ่มีน้ำมันก็ออกไปบ่ได้แล้ว เอาลุ้นนำกันจ้ะพี่น้อง ได้ แล้วจ้าได้แล้ว
Bitte, bitte, bitte liten. Bitte, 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 bitte liten.
โอ้ตัวหน่อยนึงพี่น้อง หืม
En liten sjøørret.
น้อยแบบนี้บ่เอาจ้ะ ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว เดี๋ยวเด้อจ้ะ
Nei, en liten en. En liten der.
รอละ
Nei, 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 nei.
Go that way. To go that way. Come in way. No, det ikke come in way.
Er du klar?
Ja.
Ja. Der da.
ย่าเย่เย่เย่ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว
Der var året plutselig.
ได้แล้วพี่น้องยายโดนัทได้แล้วนี่นี่นี่ปลาแซลมอนเฮ้เบิ่งจ้ะพี่น้องตัวปลาใหญ่เป็นไหนจ้ะประมาณสองโลอย่านกเย่เย่
Her, jeg skal ta
อุ้ยไอพี่น้องยายโดนัทได้แล้วตัวแรกของปีนี้จ้ะเอาเฮลิคอปเตอร์มาอย่างอีกบ้าน
<laughs> Ja. Ja, det godt ja.
นี่จ้ะเย้เฮลิคอปเตอร์ก็มาจ้ะพี่น้องใช้มาตกปลาผ่านหัวยายโดนัทไปเนี่ย
Alle tre krokene i kjeften. Den der har du aldri mista blikk.
เออ เดี๋ยวนะเยปปี้ได้ไปตัวหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้องรอลุ้นตัวที่สองจ้ะสิได้บ่
Der får jeg ikke med, ja. Ja, kald.
โอ้ย
Det er fotball inne. Den er sånn.
ในที่สุดยายโดนัทก็ได้แล้วปลาแซลมอนตัวแรกนะจ๊ะลุ้นตัวต่อไปจ้ะพี่น้อง ที่จริงได้สองตัวแล้วจ้ะแต่ว่าตัวหนึ่งมันน้อยแห้งตัวแรกก็น้อยแห้งเลยบ่เอา ปล่อยลงทะเลคือเก่าแล้วจ้ะ เอาตัวที่สองจ้ะก็บ่ใหญ่แห้งจ้ะ ประมาณสองกิโลได้ พวกยายตกปลาถ้าถ้าต่ำกว่ากิโลลงบ่เอาจ้ะปล่อยคืนคือเก่า เขาเจ้าแบบเทิงกินเทิงอนุรักษ์นะจ๊ะ ลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้องลุ้นกันต่อ เรือลำข้างหน้าก็ตกปลาคือกันจ้ะ แดดบ่มีจ้ะพี่น้องมื้อนี้ มีแต่เมฆเต็มฟ้าอยู่ แต่ก็ดีว่าฝนบ่ตก ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ยายโดนัทฝากไว้แค่นี้ก็เนาะจ้ะเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า ได้ปลาตัวเดียวแล้วจ้ะมื้อนี้ ขอบคุณทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามยายโดนัทสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า